สวัสดีครับผมวานณัฎฐาออโต้ครับข้อควรรู้ครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับอุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ในเมื่อความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับเราควรทำอย่างไรหรือจัดการอย่างไรเมื่อเกิดอุบัติเหตุวันนี้ผมมีวิธีมาบอกเพื่อนครับอย่างแรกเลยครับพยายามมีสติหยุดรถทันทีและอย่าหนีจากสถานที่เกิดเหตุไม่ว่าคุณจะผิดหรือไม่เพราะว่าถ้าคุณหนีจะถือเป็นคดีอาญาที่คุณมีความผิดข้อต่อมาครับถ้ามีประกันรถยนต์โทรแจ้งบริษัทประกันภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจห้ามเลื่อนรถจนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาตีเส้นหรือเจ้าหน้าที่ประกันภัยมาถึงระหว่างนั้นพยายามถ่ายรูปที่เกิดเหตุไว้ครับข้อที่ 4 อย่าเพิ่งขอโทษหรือกล่าวโทษฝ่ายตรงข้ามนั่นอาจทำให้สถานการณ์แย่ลงอย่าเพิ่งตัดสินว่าคุณหรือฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายผิดข้อที่ 5 ครับกรณีมีคนเจ็บรีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแต่อย่าเพิ่งตกลงค่าเสียหายอันนี้ให้เจ้าหน้าที่ประกันเป็นคนแนะนำครับข้อที่ 6 หาหลักฐานควรสังเกตว่าแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดหรือไม่หรือรถคันรอบๆมีกล้องหน้ารถหรือไม่หากเขายอมเป็นพยานให้คุณควรขอเบอร์ติดต่อไว้ครับข้อที่ 7 หากสงสัยว่าได้รับบาดเจ็บรีบไปโรงพยาบาลหากปล่อยไว้นานจะทำให้การเรียกร้องค่าเสียหายทำได้ยากขึ้นครับข้อที่ 8 อย่าเพิ่งรับข้อเสนอและยอมความในกรณีที่อีกฝ่ายยอมรับผิดเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่คุณได้รับอาจต้องใช้เวลาสักพักในการวินิจฉัยหรือแสดงอาการเนื่องจากการเรียกร้องค่าเสียหายภายหลังนั้นทำได้ยากหากคุณยอมความไปแล้วรอให้ประกันรถยนต์มาคุยจะดีกว่าครับขอให้ทุกคนปลอดภัยกับการเดินทางนะครับสุดท้ายครับหากคุณกำลังมองหารถมือสองดีๆสักคันมาหาเราครับเพราะเรามีทีมงานคุณภาพที่พร้อมจะสู้ทุกคันดันทุกเคสให้การออกรถของคุณเป็นเรื่องง่ายครับ
อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ